บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากรวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ชวนคนไทยรักพ่อภาคปฏิบัติ ณ จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้เดินทางไปเปิดงาน รวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 รักพ่อภาคปฏิบัติ พร้อมกิจกรรม 120 วินาที ทำดีที่พ่อทำ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา จังหวัดอุดรธานี
ทำงานกับฉัน ฉันไม่มีอะไรจะให้นอกจากความสุขร่วมกันในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะครับ ก็เป็นพระราชดำรัสที่ได้รับฟังแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจครับที่ทำให้เรานั้นเนี่ย ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ก็เป็นประโยชน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ท่านทำงานหนักโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าจะนำไปปฏิบัติก็คือว่าเราน่าจะให้เขาหรือปฏิบัติดีกับเขาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน
โดยกิจกรรมรวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 นี้ จัดขึ้นเพื่อรวมพลังคนไทย แสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้แนวคิด ทำดีภาคปฏิบัติ พร้อมรับชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปิน และรับฟังการสัมมนาที่น่าสนใจอีกมากมาย
สำหรับพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่เซนยึดถือมาตลอดนะครับนั่นก็คือการมีความกตัญญูต่อบุพการีและก็ผู้มีพระคุณนั่นเองนะครับ
เศรษฐกิจพอเพียงเข้าใจง่าย มันไม่ใช่การทำไรทำหน้าหรอกเศรษฐกิจพอเพียงคือ อย่าเอาจริงเอาจังกับชีวิต อย่าเอาเพนเอาตายกับอย่างจักแนวในชีวิต เพราะว่าถึงวันสุดท้าย คนเรามันจะเท่ากันหมด
ไทยเบฟขอบันทึก รวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ชวนคนไทยรักพ่อภาคปฏิบัติ ณ จังหวัดอุดรธานี เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน